นะครับโบกมือแต่ขอความกรุณาอย่าชี้นะครับก็โบกมือได้อย่างเดียวนะครับโอ้นี่มาแล้วเวียนมาแล้วนะครับทุกปีนะครับกรุณาเป็นอย่างยิ่งจะเข้าไปในเขตพื้นที่นะครับตอนนี้
โบกมือนะครับ โบกมือนะครับอะไรครับวันวันเสาร์เก็บไปหมด พื้นที่ของเรายังเป็นที่หัวข้างอยู่
อ่ะมาดูก่อนนะครับ
เรามาดูพื้นที่ก่อนนะครับ
ตอนนี้มาดูขอความกรุณาเป็นอย่างยิ่งเรื่องร่มนะครับพับไปด้วยนะครับพับสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับค่อยค่อยกลางใหม่มาแล้วนะครับสำหรับเที่ยวที่สามนะครับเที่ยวที่หนึ่งดูลาดเรานะครับเที่ยวที่สองประเมินสถานการณ์เที่ยวที่สามมาดูกันนะครับ
ขอความกรุณานะครับ อย่าเพิ่งกลางนะครับอย่าเพิ่งกลางนะครับ มาดูกันนะครับมาดูกันว่าผมว่าพร้อมนะเนี่ยรู้สึกจะชะลอชะลออยู่นะ
เห็นไหมเมื่อกี้ถ่ายรูปตอนนี้เราทำกิจกรรมต่อเนื่องแล้วเอาแล้วนะครับหลังจากประเมินสถานการณ์เรียบร้อยนะครับเห็นต่ำลงมาไต่ระดับลงมาแล้วใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วเห็นอะไรดำๆไหมครับนั่นแหละครับ
กิจกรรมต่อเนื่องนะครับ เอาละครับยังไงครับตามลงมา ร่มครับร่ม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 ก่อนนะครับร่มร่มก่อนนะครับ ร่มก่อนนะครับ
การที่เราจะลงมาจะทำยังไงเลยครับจับตาดูให้ดีเลยครับจับตาดูให้ดี
เปิดประตูแล้วครับเปิดประตูแล้วครับเปิดประตูแล้วครับ ในกรณีที่ เครื่องบินไม่สามารถจะลงจอดได้นะครับ เอาละครับ กำลังดูว่าเราเขาทิ้งอะไรลงมาแล้วครับทิ้งเชือกลงมาแล้วครับทิ้งเชือกหย่อนเชือกลงมาแล้วนะครับ
คือทิ้งมายาวๆเป็นเชือกนะครับก็จะเจ็บลงมาแล้วนะครับ
เอามายาวๆนะครับพร้อมแล้ว โอ้โหมีอะไรครับ
ตอนนี้ทำอะไรครับจะไล่เกี่ยวอะไรอุปกรณ์อะไรนะครับมีอาวุธด้วยนะครับ
มีอาวุธพร้อมครับ
อ้าวลงมาแล้ว นะครับใช้เวลาเพียงไม่กี่วินะครับถึงพื้นแล้วคนที่สองนะครับ
โอ้สองวินาทีนะครับสอง มีอาวุธพร้อมมาเลยนะครับอุปกรณ์สนามพร้อมแล้วนะครับคนที่สองลงมาใช้เวลาสองวินาทีนะครับ คนที่สามคนที่สามเป็นไงครับ โอ้โหตัวลงมาแล้วครับตัวลงมา ใช้เวลาสองวินาทีเหมือนกันนะครับเอาละสองท่านเลยครับที่ลงมานะครับ เอาคนที่สามนะสามนะครับ สามหรือสี่นะผมนับไม่ทันนะครับ
นะครับก็รวดเร็วมากนะครับ
สี่แล้วนะครับคนที่ห้านะครับคนที่ห้าโอ้ตัวลง
ต้องได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับน้องหนูอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับต้อง
ใช้เวลาประมาณสิบวินาทีครับสิบวินาที
ตัวอีกหน่อยนะครับแล้วก็สตันแมนนะครับสตันแมนนะครับมอเตอร์ไซค์ผาดโผนนะครับก็เตรียมตัวต่อจากเครื่องบินผาดแผนได้เลยนะครับ
นะครับช่วงบ่ายก็จะมีการบินผ่านแสงให้ดูนะครับ นี่บินข้างๆนะครับบินข้างๆควงสว่านนะควงให้ดูด้วยครับควงนะครับยังไม่มีนักบินนะครับนักบินไม่อยู่บนเครื่องนะครับ ใช้ control ด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับบังคับด้วยวิทยุนะครับ นี่ครับการบังคับด้วยวิทยุใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวลงมาแล้วก็ต้องมาแก้กันบ้างเพราะเห็นบิดเป็นเกลียวเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับก็ได้แชมป์ประเทศไทยมาหลายๆที่นะครับโอ้โหการแข่งขันนะครับความสามารถของคนไทยนะครับ
ได้ข่าวว่านักนักควบคุมฝีมือดีด้วยไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
นะครับก็ได้คว้าแชมป์มาหลายๆที่นะครับเท่าที่ทราบนะครับ
ดูดีครับทำมาหลายที่เลย เอาเราได้ดูเลยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อตั๋วดูเลยนะครับ
เราทำได้ไหมดูดิทำได้ไหม
นี่เราดูฟรีเลยนะครับดูตรงนี้ดูเลยนะครับจะจอดนิ่งๆก็ได้ควงสว่านก็ได้นะครับบินข้างๆก็ได้
ลอยเฉยๆอ่ะเออ
นะครับตอนนี้บินผ่านแผงกำลังบินให้เราชมอยู่นะครับ ก็ ศึกษาเป็นยังไงเล่นเป็นยังไงหรือผู้ปกครองอยากจะเล่นนะครับก็ ให้ ศึกษาได้ครับศึกษาได้นะครับ ครับแมนเชิญแสดงต่อได้เลยครับตอนนี้ น้องๆหนูของเราก็วิ่งรออยู่ ที่ลานแสดง มากมายแล้วนะครับ โลกที่ดีได้นะครับ ก็สร้างจากเด็กหนึ่งคนนี่แหละครับถ้าเป็นเด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับห้องสุขานะครับอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของท่านนะครับเป็นรถโมบายนะครับรถโมบายเคลื่อนที่นะครับเป็นรถ